เก้าอี้นวดตัวนี้สบายมาก ท่านเซินอยากลองไหม รีบปฏิเสธฉัน รีบปฏิเสธฉันเลย ได้สิ ฮะ แต่น่าเสียดายจริงๆหืม เก้าอี้นวดของฉัน ไม่เลวเลยจริงๆ ตอนนี้ก็ดึกแล้ว ผมไม่ยื้อคุณเจียงไว้หรอกนะ เก้าอี้นวดพร้อมการจัดส่งของฉันล่ะ ย้ายไปมาลำบาก ตระกูลฟู่ สามารถเก็บไว้ให้คุณเจียงก่อนได้ คุณเจียงไม่ต้องกังวลเครื่องนวดจะยังคงเดิมนะ ไม่เสียหายแม้แต่น้อย สิ่งที่ฉันต้องการก็คือสิ่งของที่ไม่บุบสลาย ฉันอยากเล่นวิดีโอเกมอย่างสะใจและสุขสบายต่างหากแล้ว อ้าว เสียหายก็ไม่เป็นไร ของเสียชดใช้ด้วยเนื้อ มันถึงถูกต้องและเหมาะสมเท่านั้น บ๊ายบาย คุณตายแน่ คุณถูกเขาจัดการแน่ นั่นไม่สำคัญ ฉันกำลังคิดว่าผู้ชายที่ยอดเยี่ยมขนาดนี้ เมื่อถึงตอนนั้นจะเย็นชาเหมือนกันหรือเปล่า เขาแต่งตัวดีๆอยู่บนเตียงด้วยชุดสูทเรียบร้อยนะ แต่หน้าผากกลับเต็มไปด้วยเหงื่อแห่งความอดกลั้น ผมคิดสักวันหนึ่งผมจะถูกแบนจากสื่อลามกแน่ๆคฤหาสน์ตระกูลเจียง ดึกดื่นขนาดนี้ประธานป๋อไม่มาส่งแล้ว ประธานป๋อมีสถานะอะไรถึงสามารถมาส่งได้ เจียงหานลูกสาวแม่เลี้ยงของเจียงม่อ ฉันว่าเธออย่าเรื่องมากนักเลยไม่งั้นสุดท้ายแล้วจะไม่ได้อะไรสักอย่าง เธอทำการบ้านเสร็จยัง เพิ่งจะอยู่ม หกใช่ไหม ทำการบ้านหรือยังล่ะ ไม่ต้องเตรียมบทเรียนล่วงหน้าเหรอ คะแนนการเรียนเป็นไงบ้าง สอบประจำเดือนเมื่อครั้งก่อนสอบได้ที่เท่าไหร่ วางแผนว่าจะไปสอบมหาลัยไหน เอ้ย ฉันเป็นคนแบบพวกฉันต้อง ทำการบ้านด้วยเหรอ พวกฉันนี่คือพวกคนแบบไหนกันล่ะ ไม่คิดสอบเข้ามหาลัย รอเรียนจบแล้วกินฟรีถึงตอนแก่เหรอ ก็บอกให้ไวๆกว่านี้ ใครจะไม่อยากกินข้าวอยู่บ้านเฉยๆ หนูขอเงินค่าขนมได้ไหมคะ ไม่มากหรอกค่ะ แค่สามแสนก็พอ ค่ะพอแล้วพอแล้วอาหารเสร็จพอดีทานข้าวกันเถอะ เฟิงหวันอี้แม่เลี้ยงของเจียงม่อ ผมไม่ควรให้บทนักแสดงสมทบแก่คุณ ผมควรจะให้บทเจ้าเล่ห์แผนสูงแก่คุณมากกว่า แกพูดอะไรเหรอ ซันอู่ที่รัก บทละครยัยตัวร้ายร้องขอชีวิตค่อนข้างดีนะ ฉันกำลังพยายามมีชีวิตอยู่จนกว่าแกจะปล่อยให้ฉันตายไม่ใช่เหรอ วันต่อมา คุณมาได้ไง อรุณสวัสดิ์ม่อม่อ